จังหวัดสงขลา
อ๋อ
ก็มีสสจากพรรคพลังประชารัฐสี่คนครับจับมือกันแถลงบอกแบบนี้ว่าสงขลาก็เป็นหนึ่งในสิบจังหวัดที่มีการควบคุมสูงสุดและเข้มงวดตามคำสั่งของศบคและรัฐบาลในขณะนี้เนี่ยบอกว่าอยากจะขอให้เพิ่มวัคซีนให้หน่อยได้ไหมนะปัญหาที่มันเกิดขึ้นในเวลานี้เนี่ยประชาชนในจังหวัดสงขลาได้รับการบริหารจัดการวัคซีนน้อยเหลือเกินนะครับนายณัชนนท์ศรีก่อเกื้อสสจากจังหวัดสงขลาพรรคประชาธิปัตย์พร้อมด้วยนายพยมพรหมเพชรนายศาสตราศรีปานและร้อยตำรวจเอกอรุณสวัสดีซึ่งเป็นสสจังหวัดสงขลาต่างพรรคกันอันนี้คือพลังประชารัฐนะฮะได้ร่วมกันแถลงเกี่ยวกับข้อเสนอเชิงนโยบายโดยเฉพาะการขอจัดสรรเพิ่มวัคซีนเพิ่มเติมให้จังหวัดสงขลานะครับเนื่องจากว่าที่ผ่านมาเราก็ทราบกันดีแหละว่าสงขลาเนี่ยมีการแพร่กระจายของโควิด
ค่ะ
สิบเก้า เพิ่มมากขึ้นนะครับจึงได้มีการประชุมเพื่อระดมความคิดเห็นหาทางป้องกันยับยั้งร่วมกับภาคเอกชนต่างๆรวมไปถึงภาครัฐภาคประชาชนรวมไปถึงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดสงขลานะครับโดยเฉพาะผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยฮะล่าสุดเนี่ยได้ทำหนังสือไปยังเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติและในส่วนของศบคด้วยเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมาจนกระทั่งศบคนะครับได้ประกาศพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดและพื้นที่สีแดงเข้มจำนวน สิบ จังหวัดหนึ่งในนั้นก็มีจังหวัดสงขลาด้วยเป็นจังหวัดที่สิบนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของจังหวัดสงขลามองว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะสิ่งที่สามารถจะระงับยับยั้งการแพร่ระบาดเรื่องของมาตรการต่างๆแล้วการกระจายวัคซีนตามแผนของศบคอาจจะไม่ทันต่อสถานการณ์การแพร่ระบาดที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาจึงอยากจะให้ศบคประเมินสถานการณ์ใหม่อีกครั้งหนึ่งตามกรอบระยะเวลาที่บอกว่ารัฐบาลได้กำหนดไว้หนึ่งร้อยยี่สิบวันเนี่ยประชาชนในพื้นที่จังหวัดสงขลาจะได้รับวัคซีน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จำนวน หนึ่งล้านคนนะฮะไปฟังช่วงการแถลงของสสจากจังหวัดสงขลานะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพรรคภูมิใจไทยและพรรคพลังประชารัฐได้แถลงเรื่องของวัคซีนโควิด สิบเก้า ครับ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสงขลาทั้งแปดท่านมีความตระหนักสิ่งที่สามารถหยุดยั้งการแพร่ระบาดนอกจากมาตรการต่างๆแล้วการจัดกระจายวัคซีนตามแผนศบคอาจจะไม่ทันสถานการณ์แพร่ระบาดที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาจึงขอให้ศบคประเมินสถานการณ์รอบด้านใหม่อีกครั้งตามห้วงเวลาที่รัฐบาลกำหนดหนึ่งร้อยยี่สิบวันเพื่อให้ชาวสงขลาได้รับวัคซีน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือหนึ่งล้านคนนะครับนี่ก็คือสิ่งที่สสนะครับได้แถลงให้กับพี่น้องประชาชนได้ทราบและก็ส่งข้อความถ้อยคำนี้ไปยังศบคนะครับ